สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ มาพบกับผมเช่นเคยเนาะกับสอนตีลายกับป๊าโจ้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลาย BURGER KING ใครที่ชอบเนื้อเนี่ยต้องรู้จัก BURGER KING เราเนาะก็เป็นที่ รู้จักคุ้นเคยกันอย่างดีเนาะกับแฮมเบอร์เกอร์ BURGER KING ที่ให้ปริมาณเนื้อค่อนข้างเยอะ วันนี้ก็จะมาสอนตีลายกันง่ายๆกับโลโก้ง่ายๆที่ว่าเป็นการแยกสีอยู่แล้วก็คือ สีน้ำเงินเนาะสีเหลืองแล้วก็สีแดง ก็ตีกันแบบไหนลายนี้ตีไม่ยากเลยนะครับ ถ้าผ่านคุ้นเคยกับการตีตัวฟอนต์หรือตัวหนังสือกันมาแล้วมาตีกันก่อนอื่นเรามาตีสีฟ้ากันก่อน สีฟ้าตัวนี้ตีกันปกติ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมว่ารอยหยักตรงนี้ครับรอยหยักตรงที่ตัว K ตัวเนี้ย มันทำได้2กรณีนะครับ คือเราตีแล้วเหมือนรับเขาเรียกอะไรนะตัดมาตัดตรงนี้กับคือตีไปเลย เอาแบบง่ายๆกันดีกว่าว่าเราตีกันไปเลยดีเนาะ ก็มาใช้คำสั่งมากดที่ Home ตัวนี้นะครับ เรามาที่ Shape เนาะเราก็มาที่ Manual Punch ตัวนี้นะครับ เราก็เลือกเป็นแบบ Curve เสร็จปุ๊บแล้วเราก็เริ่มตี ก็ตีกันปกติ ไปเลยนะครับ จะเห็นว่าตัว PE เนี่ยมันจะมีเส้นปะให้เราเห็นว่าเราตีเสร็จปุ๊บเนี่ยครับแล้วมันโค้งได้สัดส่วนกับที่เราต้องการหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็ดูเส้นปะของเราได้เลยนะครับ นี่ BURGER KING นี่มันมีที่ต่างจังหวัดไหมครับ ผมไม่มั่นใจหรือมันมีขายเฉพาะ ที่อะไรนะที่จังหวัดตามสถานที่ท่องเที่ยวหรือเปล่า พอเสร็จถึงตรงนี้ครับ ตรงนี้เนาะเราก็กด strength ตรงนี้นะครับ ทีหนึ่งเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับเราก็กด strength ทีหนึ่งเนาะ เราข้างบนก็เป็น strength พอข้างล่างตรงนี้มันโค้งเรากด curve กด curve เพื่อมันโค้งตาม จากนั้นเราก็ตีต่อเนาะ สำหรับคนชอบเนื้อเนี่ย ที่ต่างประเทศ น่าจะเป็นอะไรที่นิยม ตึ๊ดผมถึงไหนแล้ววะ ก็ตีไปตีปกติเลยโค้งๆตัวนี้ ใครตีไม่เป็นผมแนะนำว่า หัดตีเยอะๆนะครับ เพราะว่าการตีโค้งตัวเนี้ยเรา ต้องเจอกันหลายๆลายกันอยู่แล้วครับว่าการตีโค้งลักษณะแบบนี้ครับ ถ้าใครยังตีโค้งไม่ได้ ก็ควรจะหัดตีให้ได้เนาะ มันได้มาแล้วประมาณนี้ พอเสร็จปุ๊บแล้วเราก็มาเลือกว่าเราจะตีอะไรต่อสมมติเราตีตัวนี้ตีแฮมเบอร์เกอร์ตัวนี้เนาะที่เป็นสีเหลืองๆตัวนี้นะครับท่านก็ตีเลยตีสีเหลือง ตีเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเหลืองออกอมทองทองอย่างนี้เนาะเราจะใช้คำสั่งตัวนี้ ตัว outline ตัวนี้คือลากตามตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เนาะ ก็ตัวนี้ตีปกติเลยโค้ง ตัวนี้มันโค้งไม่สวยเนาะ คือ PE เนี่ยข้อเสียของเขาอย่างหนึ่งคือ ในการ display ในการโชว์ของตัวเส้นเนี่ยครับบางทีมันเห็นภาพแล้ว บางทีมันดูแล้วมันไม่ค่อยโอเคแต่เวลาปักมันสวยนะครับเวลาที่เราปักชิ้นงานออกมาแล้วเนี่ยครับ ตึ๊ดตึ๊ดถึงไหนแล้วเอ่ย เสร็จแล้วทีนี้ข้างล่างกับข้างบนเหมือนกันเท่ากันไหมเนี่ย น่าจะเท่ากันอยู่เนาะผมก็ทำการเหมือนแบบ copy เนาะ copy ก็ได้สมมติผม copy ออกมา แล้วก็ทำการพลิกด้าน ตัวนี้ล็อก rotate โอเค พอเสร็จปุ๊บเห็นไหมว่าข้างบนข้างล่าง มันน่าจะเหมือนกันเนาะ โดยพฤติกรรมการออกแบบนะครับ ผมต้องกลับด้านอีกไหมเนี่ยแป๊บนะครับผม อันไหนมันตัวบางตัวหนาเนาะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มันไม่เท่ากันนะครับข้างบนกับข้างล่าง อ่ะไม่เป็นไรถ้ามันไม่เท่ากันเราก็ตีใหม่เนาะ ในเมื่อมันตีไม่ยากก็ ไม่ต้องไปสนใจมันเราก็ตีใหม่ได้เลย โอเคตอนนี้ พอเสร็จปุ๊บ มาของเรื่องแสงเงาของตัวนี้ใช่ไหมทีนี้เราก็ใส่เป็นสีขาว เราก็ใช้คำสั่งตัว เมนวลทันตัวนี้เนาะ เราก็เลือกเป็นสีขาวตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมเปิดกลุ่มไลน์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการพูดคุยบางทีเรา เล่น Facebook บางท่านเนี่ยครับ ไม่ค่อยเล่น Facebook หรือใช้ Facebook ไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็ปกติ แต่ถนัดไลน์มากกว่าเงี้ยผมก็เปิดกลุ่ม ไลน์ขึ้นมาเพื่อให้ ได้พูดคุยกันเนาะได้แบ่งปันความรู้ หรือไลน์ปักต่างๆอะไรเงี้ยครับก็ คุยกัน สอบถามกันเองคุยกันเองอะไรเงี้ยเหมือนผมแค่เป็นแค่ตัวกลางเปิดพื้นที่เอาไว้ให้พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้เนาะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะแอด มาพูดคุยกันก็ได้นะครับแอดไลน์กลุ่ม เดี๋ยวผมจะ ดูที่หน้าเพจผมก็ได้ครับผมมี QR code ให้สแกน ก็สแกนเข้ามาแล้วก็พูดคุยกันได้เนาะ อ่ะได้มาละได้มาละ ปึ้งได้แสงเงามาแล้วเสร็จเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วเห็นไหมลายนี้ไม่ยากเลยเสร็จปุ๊บเราตียังไงต่อก็ตีตัวหนังสือตัวเนี้ยถ้าเราหาฟอนต์เจอเนี่ยก็เหมือนเดิมคือเราก็ พิมพ์ได้เลยแต่ถ้าในกรณีหาไม่เจอ เราก็ต้องตีเองเนี่ยแหละครับ ก็ใช้คำสั่งตัวนี้เนาะตึ๊ดๆมาที่ Home มาที่เชฟตัวนี้เนาะเราก็ใช้พวกเมนนพันตัวนี้ต่างๆนะครับ อ่ะมาตีกัน สีแดง จริงๆต้องใช้สีอื่นก่อนเนาะผมใช้สีดำก่อนดีกว่า ได้มาแล้วครับตัว B เนาะเราก็ตีตัว U ต่อนะครับ ผมมีตัวพวกวีลาเน่มีพวกผ้าปักอาร์มขายด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็อุดหนุนผมนิดนึงผมก็พยายามหาสินค้าที่ มีคุณภาพเอามาให้ทุกท่าน ทำงานปักกัน นะครับก็สนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อในเพจผมก็ได้หรือก็ อีกช่องทางหนึ่งก็ทาง Shopee ก็ได้นะครับอันไหนก็ได้ครับที่สะดวก สำหรับท่านเนาะเก็บเงินปลายทางได้นะครับ แล้วก็มีเปิดสอนออนไลน์ด้วยเนาะก็ ท่านใดสนใจ ขี้เกียจเดินทาง มาเรียนก็อีกทางเลือกหนึ่งเราก็ เรียนออนไลน์ได้นะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแต่เสร็จแล้วแต่เสร็จแล้ว เราก็ตัว G เนาะ ผมว่าตัวหนังสือเนี่ย เป็นอะไรที่แบบน่าเบื่อไหม ต้องมานั่งตีทีละตัวทีละตัวจริงๆโปรแกรมน่าจะ support กับ ตัว Windows นะครับเพื่อ ลดปัญหาต้องมานั่ง ตีมือ แบบนี้ครับจริงๆก็มีบางเพจนะครับที่เขาขาย ฟอนต์พวกนี้ครับฟอนต์ที่เขาตีมาแล้ว แต่ต้องบอกก่อนว่า คือถ้าซื้ออันเดียวเนี่ยไม่แพงหรอกแต่ถ้าซื้อหลายๆอันเนี่ย แพงครับเพราะว่า คือเขามีขายเป็นชุดด้วยนะครับ ที่ผมเคยซื้อมาประมาณ น่าจะประมาณ200ฟอนต์มั้งครับเขาขายอยู่ประมาณ 12,000 แพงเรื่องเนาะ ว่า มันช่วยเวลาที่ท่านเจอฟอนต์เนี่ยท่านสามารถไม่ต้องมาเสียเวลาตีแบบนี้ครับเราก็ใช้พิมพ์ได้เลยมันเป็นฟอนต์สำหรับ งานปักโดยเฉพาะ ตัว R เหมือนกันตัว R เหมือนกันตัวนี้เนาะ ก็สามารถที่จะ เอามาใช้ได้เลยไหม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดผมให้นี่ก่อน มันเท่ากันไหมเนี่ย มันเหมือนมันเอียงไม่เท่ากันเลยเนาะ ที่ต่างว่ามันเท่ากันก่อนแล้วกันครับถ้าไม่เท่าท่านก็ตีมือตัว R ปกติไปนะครับ แล้วก็ตีตัว K วันนี้เหมือนสอนเรื่องฟอนต์เลยครับก็พยายามดูตามผมก็ได้ว่าถ้าเจอฟอนต์ตัว B ตีแบบนี้ ถ้าเจอฟอนต์ตัว K ตีแบบนี้อะไรเงี้ยครับถ้าเจอฟอนต์ตัว R ควรตีเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยท่านก็มาดูเป็น guideline ถ้าตรงนี้มันมนโค้งเนี่ยครับท่านใช้อย่างนี้นะก็คือตีตรงก่อนแล้วค่อยมา curve แล้วก็มาตรงกันนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับเราก็ตีเข้าไปลึกหน่อย มันใช้ในกรณีที่ตัวหนังสือ มันมีพื้นที่ใหญ่หน่อยนะครับเนี่ยครับเราก็จะได้ตัว K มาแล้ว ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้ามันขนาดเล็กเนี่ยช่วงโค้งตัวนี้บางที ก็ไม่จำเป็นที่ท่านจะต้องมาโค้งตามก็ได้นะครับถ้ามันพื้นที่ใหญ่ที่มันพอโค้งได้ท่านก็โค้งตาม ประมาณนี้เนาะถ้ามันโค้งได้ก็โค้งตามไป ส่วนตัว N ตัว N เนาะ สำหรับท่านที่สนใจ เรียนตีลาย กับผมก็เปิดสอนด้วยนะครับ สอนตีลาย แบบออนไลน์ก็คือเป็นการเรียน ลักษณะอยู่บ้านนะครับ เหมือน ท่านก็ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาหาผมอะไร ก็อยู่ที่ทำงานอยู่ที่บ้านท่านจะได้ไม่ต้อง เสียลูกค้าของท่านเองท่านก็มีเวลา รับงานอยู่ที่บ้านได้โดยที่ไม่ต้อง เดินทาง ให้เปลืองค่าน้ำมันเนาะ ตึ๊ดถึงไหนแล้วเนาะ อาจจะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเหลืออีกตัว G อีกตัวหนึ่ง เมื่อกี้เราตีตัว G ไปยังตีไปแล้วเนาะตัวนี้เนาะ เราก็ copy ตัวนี้นะครับ มาไว้ ตรงนี้ แล้วเราก็ขยายให้มันใหญ่ ในเมื่อมันเป็นฟอนต์เดียวกันก็น่าจะใช้ด้วยกันได้ ปึ๊บใช่ไหมเนี่ยอ่ะใกล้เคียงใกล้เคียงครับ มาลองประมาณนี้ พอได้เนาะเนี่ยครับเสร็จแล้วแค่นี้เองส่วนตัว R ตัวโลโก้ตัวนี้ท่านก็ใช้เป็นเส้นรันเลยนะตัวนี้เนาะ ใช้เส้นรันเลย ผมใช้สีดำเพื่อให้เห็นชัดขึ้นเนาะ ท่านก็รันไปเลย ชุด บางคนถามผมว่า PE 10 PE 11 เนี่ย มันต่างกัน ประมาณ 3 4 5 ประมาณ 3-4 คำสั่งเนี่ยครับ มันก็สามารถที่จะ ใช้ร่วมๆกันแต่มันจะมี 4-5 คำสั่งที่มันเพิ่มขึ้นมาใหม่ทำให้งานปักของท่านดูสวยขึ้นอ่ะเสร็จแล้วครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดผมก็เปลี่ยนสีใช่ไหมให้มันเป็นสีเดียวกับตัวงานเขาจริงๆตรงนี้เนาะ เราก็เปลี่ยน color ให้เป็นสีแดง แค่นี้เองครับท่านก็ได้โลโก้ Burger King เอามาปักใส่ เสื้อใส่อะไรต่างๆของท่านอะไรเงี้ยครับให้กับลูกค้าท่านก็สามารถที่จะ ตีลายด้วยตัวเองโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งพา ร้านหรือที่อื่นอะไรเงี้ยในการตีอันไหนลายมันไม่ต่อสมมติตัว G ตัวเนี้ยเห็นไหมว่ามันไม่มีเส้นต่อเพราะว่ามันอะไรเพราะว่า เราตีตัว E ตัวนี้ต่อใช่ไหมมันไม่มีเส้นรันเนี่ยครับมันก็ท่านก็สามารถที่จะใส่เส้นรันหรือปล่อยทิ้งไปก็ได้นะครับให้มันเดินทางเขาเรียกอะไรให้มันตัดไหมท่านก็ไม่เสียเวลาส่วนอันเนี้ยตัว E ตัวเนี้ยมันต่อจากตัว R ท่านก็ไปจุดดูจุดเข้าออกว่าจุดเข้าออกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับจุดเข้าออกว่าจุดเข้าออกของเขาเนี่ย มันอยู่ตรงไหนตรงนี้มันเริ่ม ตรงนี้มาจุดที่2ใช่ไหม นะครับจุดที่1มันอยู่ที่ตรงนี้ นะครับมันก็จะเชื่อมโยงเวลาปัก เพราะจุด2อยู่ตรงนี้ มันก็ จะวิ่งเข้าหากันเองว่างั้นเถอะก็หลังจากดูคลิปผมแล้วก็รบกวนทุกท่านนะครับช่วยกด ติดตามให้ผมนิดนึงมันจะมีโลโก้ตอนจบเนี่ยมันจะมีโลโก้ใหญ่ๆขึ้นตรงกลางเนี่ยท่านช่วยกด ติดตามหรือ subscribe ผมนิดนึงแล้วก็กดกระดิ่งมันจะอยู่ข้างล่างเนาะเป็นรูปกระดิ่งเพื่อเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะได้สั่นกระดิ่งที่มือถือของท่านนะครับแล้วก็คอมเมนต์พูด คุยกับผมได้เนาะอยากจะให้ผมช่วยอะไรหรือช่วยดูลายอะไรแบบไหนก็ พูดคุยกันได้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆของผมเนาะหรือคลิปย้อนหลังก็จะขึ้นทางด้านซ้ายมือท่านสามารถที่จะกดได้นะครับแล้วดูคลิปเก่าๆของผมว่า อยากจะเรียนรู้ลายนี้อะไรเงี้ยเพื่อเป็น guideline ของตัวท่านเองอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ